ธกสคาดการณ์ราคาเกษตร ข้าวมันสำปะหลังขาขึ้น ปีทองเกษตรกรไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก็จะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบาส่วนกันด้วยนะครับ พบกับท่านผู้ชมในวันนี้กับสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศที่ตกลงมานะครับ อิทธิพลจากพายุโซนร้อน ไอออนล็อกนะครับ หลังจากพายุเตียนมูผ่านไปนะครับ ก็มาถึงคิวของไอออนล็อกนะครับ ว่าจะทิ้งความเสียหายให้มากเพียงใดนะครับ เกษตรกรไทยก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศนะครับ ถึงแม้ราคาทิศทางของสินค้าเกษตรนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าเกษตรกรก็ยังประสบพบปัญหากับสภาวะอากาศที่เกิดผลกระทบจากอุทกภัยหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งธกสนั้นได้คาดการณ์นะครับ ซึ่งนายสมเกียรติกิมาวหาว รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้เปิดเผยว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาวัฒนกรรมธกสคาดการณ์ราคาสินค้าเกษตรประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มีที่น่าสนใจก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามสิบห้า ถึง หนึ่งหมื่นเก้าสิบ บาทต่อตัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ สองจุดสี่ห้า ถึง สามจุดศูนย์หนึ่ง เนื่องจากมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์อาทิเปิดห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ส่งผลให้มีความต้องการใช้ข้าวหอมมะลิของร้านอาหารเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากราคาข้าวหอมมะลิที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ยังมีราคาน้ำตาลทรายดิบที่ปรับเพิ่มขึ้นและที่สำคัญนะครับ พี่น้องชาวไร่มันนะครับ ที่ปลูกมันสำปะหลังก็จะเริ่มมีการเก็บเกี่ยวหลังจากน้ำลดนะครับ ก็จะขุดถึงแม้อายุยังไม่ถึงนะครับ แต่ก็จะขุดก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ ที่ราคามันสำปะหลังนั้น ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ สองบาทสิบสามสตางค์ถึง สองบาทสิบแปดสตางค์ต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ถึง สองจุดแปดสาม เนื่องจากเป็นช่วงต้นฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ผลผลิตออกสู่ตลาดยังไม่มาก และไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ประกอบการ โดยผลผลิตที่ออกสู่ตลาดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนใหญ่จะถูกส่งเข้าสู่โรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังนะครับ อีกอย่างในปีนี้นะครับ สถานการณ์ที่เกิดอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นชัยภูมินะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลพบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลังนั้นมากพอสมควรนะครับก็เกิดประสบพบปัญหากับอุทกภัยจากพายุเตียนหมู่ที่พัดกระหน่ำ ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นต้องขุดมันขึ้นมาขายก่อนกำหนดเวลานะครับแต่หลังจากนี้ปริมาณมันก็น่าจะน้อยนะครับเพราะว่าได้รับความเสียหายจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นจากพายุเตียนหมู่นะครับก็ราคามันสำปะหลังก็น่าจะดีขึ้นในตอนนี้ในเขตของวาโซนนั้นนะครับอยู่ที่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับต่อกิโลกรัมนะครับราคามันสำปะหลังก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเพราะว่ามันสำปะหลังยังไม่ออกสู่ท้องตลาดในตอนนี้นะครับราคาก็น่าจะดีอยู่นะครับหลังจากนี้ก็รอดูอีกนะครับเพราะว่าอิทธิพลจากพายุโซนร้อนไอออนล็อกนั้นก็เกิดผลกระทบอยู่นะครับฝนตกเป็นวงกว้างในช่วงนี้นะครับก็น่าจับตามองอีกเช่นกันนะครับในเขตพื้นที่ภาคอีสานถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลิและมันสำปะหลังเป็นพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับก็จับตามองราคา พืชทางการเกษตรนี้ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม